ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับช่องของเรานะครับวันนี้นะครับอยู่ในเกม Marvel กันเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งตัวละครที่เราพูดถึงในวันนี้นะครับเป็นตัวละคร DPS นะครับผมที่เป็นตัวละครที่บินได้ตลอดเวลานะครับผมและผมเชื่อว่าเป็นตัวละครขวัญใจของใครหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะทั้ง MCU นะครับหรือใน comic นะครับผมเพราะว่าเป็นตัวละครที่เป็น iconic ของ Marvel นะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่เท่มากๆเลยนะครับผมซึ่งก็คือ Iron Man นั่นเองครับ
ร้านขั้นเทพ บริการเติมเงินราคาถูก รวดเร็วทันใจ ไม่ว่าจะเป็นเกมออนไลน์หรือเกมมือถือ รวมถึงเกมที่เรารักอย่าง Marvel Rivals ก็สามารถซื้อได้ในราคาพิเศษ การเติมเงินผ่านตัวเกมให้ได้ 500 และติดนั้นต้องใช้เงินถึง 170 บาท แต่ถ้าเติมผ่านขั้นเทพจะเหลือเพียงแค่ 134 บาทเท่านั้น ถูกกว่าถึง 20%รวมถึงราคาอื่นๆด้วยนะครับ ใครสนใจที่จะใช้บริการเพียง search หาใน Google ว่าขั้นเทพเติมเงิน ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย หาง่ายสุดๆ โอ้โห ทั้งถูกและดีขนาดนี้ ใครไม่ใช้ก็แล้วแต่ครับ เจอกันผมไปใช้ก่อนละ
Iron Man นะครับผมหรือว่า Tony Stark นะครับผมเป็น Duelist นะครับที่เกมให้ระดับความยากไว้ที่ 2 ดาวนะครับผมซึ่งก็ make sense นะครับตัวมันเล่นไม่ยากไม่ง่ายนะครับผม skill ก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายด้วยนะครับผมถ้าทุกคนอ่านแล้วก็เข้าใจนะแต่ว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับผม skill ต่างๆของ Iron Man ให้ทุกคนฟังกันเลยนะครับผมไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ โอเคมาครับมาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมในทางฝั่งของ Iron Man นะครับผม Iron Man นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมเป็นตัวละครที่บินได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับทุกคนคือบินได้ตลอดเวลานะครับผมกด spacebar ขึ้นนะครับ control ลงนะครับซ้ายขวาหน้าหลังนะครับผมตามนี้เลยนะฮะ ซึ่งการโจมตี Iron Man นะครับจะมี2โหมดนะครับผมจะมีคลิกซ้ายนะครับยิงเป็นวงระเบิดแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็น damage splash นะครับผมยิ่งแบบวงระเบิดไกลจากตัวเท่าไหร่ damage ก็ยิ่งเบานะครับผม
There's another one down.
แรงที่สุดเลยก็คือยิงอัดตัวเลยนะครับแบบนี้นะครับ damage จะแรงที่สุดนะครับผม3นัดนะครับผม275ตายนะครับการโจมตีคลิกขวานะครับผมจะเป็นการยิง beam ไปข้างหน้าทางนี้นะครับ ทำ damage มหาศาลเลยนะครับผม การโจมตี2อย่าง2รูปแบบของ Iron Man นะครับต่อไปนะครับเป็น skill shift นะครับผมคือ skill บินแบบนี้นะครับ skill บินแบบนี้นะครับผมกด shift อีกครั้งเพื่อหยุดได้นะครับผม skill บินนี้นะครับสามารถที่จะแบบเคลื่อนที่ได้อิสระเลยนะครับผมก็จะมึนหัวนิดนึงนะครับและที่สำคัญนะครับเวลากด skill shift นะครับสามารถที่จะกด skill F ได้นะครับเป็นการปล่อย missile ไปด้านหน้านะครับแบบนี้
Rockets, fire!
แบบนี้นะครับซึ่งมันก็ไม่ค่อยแรงหรอกนะครับผมอันนี้ในแทบไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับเดี๋ยวมันจะมาอธิบายอีกนะครับในขั้นตอนข้างหน้าต่อไปนะครับ skill ต่อไปนะครับเป็น skill E นะครับผมเมื่อกดใช้นะครับผมจะเป็นการเข้าโหมด power up นะครับผมจะทำให้การโจมตีธรรมดานะครับมี damage ที่แรงขึ้นนะครับ
Piece of cake.
AOE ใหญ่ขึ้นนะครับผมAOE ใหญ่ขึ้นนะครับ skill คลิกขวาแรงขึ้นด้วยนะครับ เป็นการ buff ทุก skill ของ Iron Man เลยนะครับผม แบบเป็นการ buff ทุกอย่างเลยนะครับผมคลิกซ้ายคลิกขวานะครับ buff damage ขึ้นแบบมหาศาลเลยนะครับที่สำคัญนะครับตอนอยู่ในโหมดนี้นะครับผม skill F สามารถได้กดใช้ได้เลยนะครับผม ซึ่งตอนอยู่ในโหมดนี้นะครับ skill F เนี่ยจะแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันใช้ง่ายนะครับ แล้วมันเกาะกลุ่มกันง่ายขึ้นด้วยนะครับ แบบสามารถใช้แบบนี้ครับ แล้วก็ยิงซ้ำไปแบบนี้ครับทำ damage ได้เลยครับ แทบจะ one shot พวก 300 ได้เลยนะถ้าเขาอยู่ที่พื้นนะครับผม trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ Iron Man นะครับผม Iron Man นะครับผมเวลาใช้ skill คลิกขวานะครับ เราสามารถที่จะเล็งไปทางขวาศัตรูได้แบบเยอะเลยนะครับ เห็นไหม ยังโดนเลยครับเห็นไหมถึงประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นเวลาเล่นเป็น Iron Man นะครับผมเวลาใช้ skill คลิกขวานะพยายามแบบยิงเล็งออกขวาให้ได้มากที่สุดนะครับ เห็นไหม hitbox มันใหญ่นะครับทางขวา นะครับผมให้เล็งไปทางขวาศัตรูนะครับ ถ้าเล็งออกไปทางซ้ายเนี่ย hitbox มันจะเล็กนะครับถ้าเอาทางขวาเห็นไหมจะกว้างมากนะครับผม อยู่ที่ความใกล้ของเราด้วยนะครับ ถ้าเราไกลๆนะครับผมก็จะเป็นต้องฮิตให้ได้ตรงตัวให้ได้มากขึ้นนะครับผม แต่ว่าถ้าแบบใกล้ๆเลยเนี่ยนะครับ ก็ ขวาได้แบบเยอะมากนะครับ ก็แนะนำเล็กน้อยครับก็คือให้เล็งไปทางขวานะครับเวลาเราได้ Iron Man นะ โอเคครับ skill ต่อไปนะครับเป็น skill ultimate นะครับผม skill ultimate ของ Iron Man นะครับผมเป็น skill one shot เรียกได้ว่า one shot เลยนะครับจะไม่ one shot แค่บางกรณีนะครับผมเรียกได้เลยว่า damage เนี่ย1,000 damage นะครับทุกคนคือสามารถที่จะ one shot ได้หลายตัวเลยนะครับ กูดนี่ก็เรียบร้อยนะครับผมหรือแม้กระทั่ง Luna Snow นะครับ Luna Snow นะครับผม Mantis นะครับ Cloak Dagger ตอนอยู่ใน ulti เนี่ยถ้าโดน Maximum Pulse เข้าไปยังไงก็ไม่รอดนะครับผมเป็น skill ที่เอาไว้ counter support เก่งๆหลายตัวได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของ team up นะครับผม Iron Man นะครับมี team up คู่กับฮอกนะครับผมซึ่งเป็น team up ที่เก่งเป็นอันดับต้นๆของเกมเลยนะครับผมเป็น team up คู่กับฮอกนะครับ ก็คือถ้ามีฮอกอยู่ในทีมนะครับผมจะทำให้ Iron Man นะครับผมเวลา skill E เนี่ยมันจะทำให้เปลี่ยนเป็นรังสีแกมมานะครับผมทำให้ damage เนี่ยแรงขึ้นแบบมหาศาลเลยนะครับ damage เนี่ยแรงขึ้นอีกนะครับจากตอนแรกแรงขึ้นอยู่แล้วนะครับถ้ามีฮอกเนี่ยแรงแบบมากๆเลยนะครับทุกคนจะเห็นว่าไอ้พวกเนี้ยซึงเลือด250นะครับ จีไม่ถึง3วินะครับผม จีประมาณ2วิตายแล้วนะครับผมแรงมากนะครับผมถ้ามีฮอกอยู่ในทีมนะ ตามนี้เลยครับนี่คือ team up นะครับผม ซึ่งการเล่น Iron Man นะครับผมก็อย่างที่คนรู้กันนะครับเราต้องหาจังหวะแบบหามุมยิงที่ศัตรูเขาจะคาดไม่ถึงนะครับสิ่งที่เราทำได้ง่ายๆเลยก็คือการใช้กำบังครับผมใช้ peek อย่างนี้นะครับ เนี่ย peek งี้ครับผม peek แบบนี้ครับเป็นการแบบ เราแบบอย่าเอาตัวเองไปเสี่ยงเกินไปนะครับเพราะว่าบางทีการเอาตัวเองไปเสี่ยงเกินไปแบบเสนอหน้าอย่างเงี้ยนะครับผมถ้าศัตรูเขามี hitscan นะแบบ Hela Punisher นะครับเราจะโดนยิงง่ายมากนะครับนะต่อให้เราเป็นตัวบินนะครับผมเราก็ต้องการหา cover ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผมแล้วก็เป็นสิ่งที่คนควรจะรู้ไว้นะครับเวลาเล่นตัวบินนะครับไม่ว่าจะแค่เป็น Iron Man นะครับหรือว่า Storm Storm เนี่ยนะครับการหา cover ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ โอเคนะครับก็ skill มันมีแค่นี้เลยครับทางฝั่งของ Iron Man นะครับไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้แล้วนะครับเป็นตัวที่ skill น้อยมากนะครับผมก็ไปเดี๋ยวดูทางฝั่งของ gameplay กันเลยครับผมดูกันเลยฮะ โอเคครับมาเกม Iron Man นะครับผม มาดูด่านนี้ Iron Man ก็จะเล่นง่ายนะทุกคน เพราะว่ามันมีที่สูงนะครับให้เราเล่นอยู่นะครับ ตรง point แรกนะแต่ point หลังๆก็ เราดูสถานการณ์ไปครับนะฮะ ช่วงนี้ผมจะแบบ ไม่ค่อยได้ลงวิดีโอนะครับทุกคนต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้แบบ คิวเยอะเหลือเกินนะครับ ไม่ใช่คิวทำงานหรอกนะครับ คิวออกไปข้างนอก <laughs> นะครับผม โอเค
I never had kids,
มาครับ
but I did have the Avengers.
กับทีมที่ ไม่มีแท้งนะครับผม
Same thing.
Before you attack. Get ready.
โอเค Iron Man นี่เป็นตัวละครที่มีลีเท่มากเลยทุกคน ดูดินะ มีลีโคตรเท่เลยครับ ระยะมันก็ไม่ได้ไกลมากมายอะไรนะ แล้วก็ผมเชื่อว่าส่วนมากก็ไม่ค่อยมีคนจะใช้แล้วครับ melee Iron Man อะ แต่แม่งเท่จัดเลยครับ โอเค ด่านนี้มีออกทางออกข้างบนนะทุกคนเผื่อใครไม่ทราบนะครับ <laughs> นะเผื่อใครแบบกลัวกับดักกลัวระเบิดนะฮะกลัวประตูอะไรเงี้ยนะครับผม มาออกข้างบนได้นะทุกคน โอเคมาครับ
All you need to do is capture the
มีคนอยู่นี้ฮะ
Got it?
Piece of cake.
อะไรของมันวะ What the fuck <laughs> มัน AFK เหรอหรือยังไงอะ โอเคครับ เรามีจุดตรงนี้ โอ้ทีมผมจะกำเลยครับ
A nice deep freeze.
โอ้ what the fuck โอเค โอ้ฝั่งตรงข้ามเขาไม่น่าจะมีแบบตัวอะไรมาสู้นะครับตอนนี้นะ โลกิก็ฮิวไม่ค่อยได้นะครับสไปเดอร์แมนวะโกรธผมนะ น่าจะโกรธผมจัดเลยสไปเดอร์แมนนะครับ
I hope Friday got that on video.
โอเคครับ อยู่ไหนครับ
Need some repairs? Fast. Powering up.
โอเค powering up แล้วก็ยิงอัดเข้าไปรูเลยครับ ตรงนี้ น่าจะเก่งครับ ยิงระเบิดเงี้ยฮะ โอเคครับ
I never believed Loki's actually down.
โอเค
Is he actually down?
Help get that vehicle to its destination.
<laughs> โอเคครับ จีครับ จี ถ้ายานี้ก็จีฮะจีเข้าไป
Oh, I am.
โอ้เขาฮิวกันเขาฮิวกันอู้เกือบตายนะครับ โอเค รอดอยู่ เขา3ฮิวนะเมื่อกี้ ผมก็ว่าทำไมโลกิมันตายแล้วยังมีคนฮิวเมื่อกี้นะครับ ตอนแรกเหมือนจะไม่มีแทงทั้งคู่เลยนะครับ เขาเอาวิดีโอมาแล้วครับ ต้องมายิงผมด้วยแหละนะดูทรงละสไปเดอร์แมนมาครับ บินลงไปหา support ก่อน โอเคครับ โอเคสไปเดอร์โกทำอะไรบนนั้นเพื่อน โอเคครับ โอเควิดีโอแอบยิงผมมันนะทุกคน
That felt kind of mean.
เขามาโฟกัสผมนะครับวิดีโอตัวนี้สไปเดอร์แมนมาข้างหลังครับ อะไรวะ โอเคครับ เราอ้อมหลังได้นะตรงนี้ โอเคเขาดันไปข้างหน้านู่นแล้วนะฮะ โอเคครับแล้วกดข้างบนจะตายครับตายแล้วเออสวย
Almost there. Don't turn back.
ร้อยแมนมั้งหลังครับ The fuck
Powering up. All eyes on this spot.
ช่างมัน มันไม่ได้อยู่ที่ point นะฮะ
Clogs to clogs in 3 generations.
The fuck
That's the saying anyway. Right, Tony?
ไหนสไปเดอร์แมนอยู่ไหน อยากเข้ารู้อยากเข้าสไปเดอร์แมนอยู่ไหน โอเคดัน point ได้แล้วครับยังไม่ได้ใช้ ulti นะเกมนี้ฝั่งตรงข้ามออกไปแล้วครับคนหนึ่งนะ
Reached a checkpoint. Keep up the momentum.
น่าจะโกรธจัดนะครับ เนี่ยแล้วโลกิเขาเปิดร่างปลอมอย่างเงี้ยยิงแบบคลิกซ้ายไปเลยครับนะฮะ โอเคครับ โอเคฮะแหลมเกินไปนะฝั่งข้ามนะครับ โอ้วิดีโอก็โฟกัสผมนะครับ
We are undefeatable!
Feeling good again.
โอเค undefeatable ใช่ไหม
Maximum pulse! Pulse cannons end arguments.
โอเค
Toot sweet.
<laughs>
Powering up. Ah, that's better.
อ้าวแล้วทำไมวิ่งออกอ่ะเพิ่งสั่งกลาง disappear ให้ ออก disappear เฉยเลยครับ ulti เหรอใช่ไหมโอเค support ตายหมดฮะ fuck what the fuck เฮ้ย
We're on the express,
เฮ้ยเ ฮ้ย
whatever this thing is, to Budokan.
สไปแมนเป็นไรอ่ะ เออเก็บเรื่องก่อนนะ
Feeling good again.
สไปแมนเป็นอะไรวะเมื่อกี้ จีเข้าไปจีเข้าไปฮะ ผมมันโผล่หน้าไม่ค่อยได้นะครับไอ้วิดีโอเขาเล็งผมอยู่นะครับ
Powering up.
เอ้าสะพานทับกระบาลเลยนะฮะ ironman สไปแมนไปไหน ไปไหนเว้ย
Bombs away!
โอ้มีแมนทิสด้วยครับ โอ้ไม่ใช่แมนทิสนี่หว่า Invisible Woman นะครับ นึกว่าแมนทิสเมื่อกี้นะ จริงๆเกมนี้ผมไม่ควรที่จะแบบ เล่นได้เลยด้วยเอาตรงๆนะเพราะว่าเขามี ทั้งสไปเดอร์แมน
I'm gonna find whoever put me out last time.
เขามีทั้งแบบ วิอ้าว what
Another epic victory!
นี่แทบไม่ได้ทำอะไรเลยครับ <laughs> เกมนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ กี่นาทีเองวะเนี่ยเกมนี้5 นาทีเองนะครับ คลิปนี้จะอาจจะเป็นคลิปสั้นๆเลยนะเนี่ยนะครับเพราะว่า gameplay ไม่ได้ยาวเลยนะครับแล้วก็บวกกับคลิปบรรยายตัวละครมันก็ไม่ได้ยาวด้วยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับโอเคก็สำหรับ Iron Man นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมทุกคนก็น่าจะรู้แหละตัวมันประมาณไหนนะครับก็เป็นตัวที่แบบอยู่บนฟ้านะครับผมทำ damage จากระยะไกลนะครับถึงระยะกลางได้ดีนะครับผมแล้วก็มี ultimate ที่ one shot ศัตรูได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆคิดยังไงกับ Iron Man นะก็ที่จะคอมเมนต์กันได้นะครับที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมแล้วก็ฝากร้านนะครับผมร้านขั้นเทพนะครับผมบริการเติมเงินเร็วนะครับเติมเงินไวทันใจต้องร้านขั้นเทพนะครับผมแล้วก็นะฮะผมฝากกดช่องนี้กดไลค์กด Subscribe นะครับช่องนี้ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย